วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้บริจาคดวงตาที่ถึงแก่กรรม เนื่องในวันศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธี ณ ห้องโถงชั้นล่าง อาคารแพทยพัฒน์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด มีหน้าที่จัดหาจัดเก็บและรวบรวมดวงตาจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตแล้ว ด้วยเทคนิคมาตรฐานสากล เพื่อมอบให้จักษุแพทย์นำไปใช้รักษาผู้ป่วยอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม ตลอดจนให้การส่งเสริมบริการทางการแพทย์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยได้ก่อตั้งครบ หกสิบ ปีแล้วปัจจุบันยังมีผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายกระจกตา จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีผู้ป่วยรายใหม่จองดวงตาเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่มีการจัดเก็บดวงตาจากผู้บริจาคที่เสียชีวิต และนำไปใช้ปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยได้เฉลี่ยเพียงปีละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายเท่านั้น ดังนั้นศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยจึงต้องมีการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริจาคดวงตา การสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าดวงตาบริจาคให้กับประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง และรณรงค์เชิญชวนประชาชนบริจาคดวงตาให้แก่สภากาชาดไทย การจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้บริจาคดวงตาให้สภากาชาดไทยที่ได้ล่วงลับไปแล้ว เป็นกิจกรรมสำคัญที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีและขอบคุณผู้อุทิศดวงตาให้แก่สภากาชาดไทย และในพิธีดังกล่าว ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยได้มีการมอบโล่เพื่อเป็นการขอบคุณหน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ได้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนภารกิจของศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยมาอย่างต่อเนื่องด้วย สุรกิจภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าวเฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน